เฮ้ยทุกคนผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรตกมาจากท้องฟ้าแล้วครับเมื่อกี้เนี้ย ผมไปดูดีกว่าผมสงสัยมากเลย ไปกันเลยครับ ทุกคนครับผมเหมือนได้ยินเสียงมาจากที่แถวนี้แล้วครับไม่รู้มันอยู่ไหน เฮ้ย โอ้ ไปได้ไงเนี่ยข้าวนมเปรี้ยวตกไว้ที่นี่เนี่ยโอ้ มันช่างสุดยอดเหลือเกิน ผมโคตรดีใจเลยครับทุกคนผมไม่รู้จะทำยังไง
เอาไปดีไปแล้วผมจะเอาดีไปแล้วทุกคนผมจะเอาดีแล้วครับ เอาดีกว่าผมเริ่มสงสัยแล้วสิว่าใครเอามาวางไว้ตรงนี้หรือว่ามันตกลงมาจากที่ไหนผมว่ามันต้องตกลงมาจากบนฟ้าแน่ๆไปดูกันเลยครับทุกคน ผมเอาละครับ
นมเปรี้ยวนะครับทุกคน เขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่ายเพราะว่ามันตกลงมาจากท้องฟ้านะครับ เฮ้ย ใครเอาขนมขาไก่ทิ้งลงมาเนี่ย โอ้โคตรยอดเลย เฮ้ยเกี๊ยวโอ้ยสวรรค์สุดยอดสวรรค์ประทานพรให้ผมจริงๆเลยให้ตายสิ ของเริ่มเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเสกกะละมังมาใส่ดีกว่า กะละมังมา เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวตะกองกระตัดต่อดอก
จับดี
กะละมังมา โคตรสุดอะครับทุกคนเดี๋ยวตะกองมันตัดต่อ เฮ้ย เหนื่อยอะไรเนี่ย โอ้ยสวรรค์สุดยอดสวรรค์ประทานพรให้ผมจริงๆเลย ลอดช่องสิงคโปร์สิงคโปร์อะไรตอนนี้เราอยู่ที่ ขั้วโลกเหนือนะครับตอนนี้โคตรหนาวเลยใครเอาลอดช่องสิงคโปร์มาทิ้งไว้ที่นี่ผมต้องตามไปเลยละครับว่า มันจะมีอะไรบ้าง ให้ตายสิ โอ้อันนี้ฐานตะวันครับทุกคนให้ตายสิ โอ้ย มันฝรั่งทอดทุกคนมันฝรั่งทอดให้ตายเถอะ ผมเริ่มโชคดีวันนี้ผมโชคดีที่สุดเลยครับทุกคนผมว่าผมโคตรโชคดีเลยเฮ้ย แบรนด์มีแบรนด์นะครับทุกคน ให้ตายสิ มีโค้กด้วยครับทุกคน
เป๊ปซี่ปะ
โอ้ยอะไรตากล้องอะไรตากล้องเดี๋ยวหาเรื่องนะตากล้องนะ โอ้มีแฮมด้วย
แซนด์วิชปะ
<laughs> ตากล้องนี่กวนผมแล้ว ผมว่า ผมมีความคิดดีๆแล้วครับทุกคนผมจะเอาทั้งหมดนี่ไปกินดู ว่ามันรสชาติเป็นยังไงถ้าเรามากินรวมกันนะครับ ไปกันเลยครับทุกคนไปดูกันเลยไปเลย ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องจ๊อบระเบิดส้วมนะครับ วันนี้เราจะมาทำช่วง อะไรเดาสิครับเดาไม่ถูกใช่ไหมล่ะครับเราอยู่ในช่วงจ๊อบอยากรู้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมากินอาหารทั้งหมดในโต๊ะนี้นะครับ ว่าเรากินรวมกันแล้ว เราจะท้องเสียไหมทุกคนอยากรู้ไหมทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าผมจะท้องเสียไหม ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็กด ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วย ถ้าทุกคนจะรู้แล้วไปดูกันเลยครับ ไปเลย ของที่เราได้มานะครับ ที่มันตกลงมาจากท้องฟ้าที่ฟ้าประทานมาให้เรา ในโลกนี้แสน กว้างใหญ่เราได้ของมามันมี ขนมโลตัสครับ แล้วก็เมล็ดทานตะวันครับ แล้วก็ เลยครับ โอ้ไม่ใช่ลีคือเลนะครับอย่าไปอ่านว่าเลยนะครับ มันผิดนะครับ เราอ่านว่าเลนะครับ แล้วก็มี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แฮมชีสนะครับ มี นมเปรี้ยว แต่มันไม่เปรี้ยวนะครับ มีเป๊ปซี่ครับ มีโค้กด้วยครับทุกคน แล้วก็มี เกี๊ยวกุ้งนะครับ มีเกี๊ยวกุ้ง ฟ้าช่างประทานของดีมาให้เราจริง ๆ เลยให้ตายสิ มีแบรนด์ด้วยนะครับ แล้วก็มี ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ขั้วโลกเหนือเรา ไม่ค่อยคุ้นกับของพวกนี้ครับ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าผมจะกินนะ กดไลค์ติดตามให้ผมด้วย คลิปนี้ผมว่าผมต้องเสี่ยงระดับหนึ่งเลยนะครับ วอนทุกคนกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ ไปกินกันเลย ครับทุกคนเราจะมาเริ่มกันที่ลอดช่องสิงคโปร์กับ นี่เขาไม่ได้จ่ายเราเราไม่พูดครับนมเปรี้ยวยี่ห้อหนึ่ง ถ้าอยากให้เราพูดชื่อนะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้เรา200เราก็เอาครับ <laughs> ช่วงนี้ทุก เร็วกันเลยนะครับทุกคน
เราใส่นมเปรี้ยวไปก่อนเลยสักนี่ครับเพราะว่ากลัวท้องเสีย แล้วก็ใส่โอ้โหใส่ลอดช่องสิงคโปร์ครับ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
คนครับคนให้เอากัน มันจะเป็นยังไงครับ มันจะเป็นยังไง ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ดูกันเลยนะครับ แล้วผมจะกินจริงๆแล้วนะครับ โคตรอร่อย ต่อไปนะครับ เราจะกิน เกี๊ยวกับ ลอดช่องสิงคโปร์แล้วก็นมเปรี้ยวที่เราผสมไว้เมื่อกี้นี่นะครับ เราจะใส่ลงไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า ดูนะทุกคน แล้วผมจะกินจริงๆเลยนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ เพราะผมจะกินจริงๆ1 2 3นับพร้อมกันครับ1 2 3เอาเลยครับ มันก็กินได้นะครับทุกคน
มันก็มีความหวานของ ลอดช่องมีความเปรี้ยวของนมเปรี้ยว แต่นมเปรี้ยวมันก็หวานนิดๆนะครับ ถือว่ากินได้ครับทุกคนถ้า
ไม่แนะนำให้ไปทำตามนะครับ แต่ถ้าอยากกินก็ไปซื้อมากินนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเกี๊ยวกับนมเปรี้ยวนะครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับ
เทนมเปรี้ยวลงไป แล้วก็ใส่เกี๊ยวนะครับโอ้ เราไม่มาตรฐานเลยครับไม่รู้ตากล้องมันมาตั้งยังไง ผมต้องลองเรียนแล้วครับผมต้องลองเรียนตากล้องแล้ว แล้วก็ใส่เคี้ยวลงไปนะครับว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า คนๆนะครับ น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับมันสกปรกเราห้ามทำตามนะครับ ผมกินได้คนเดียวนะครับ ดูนะครับ
จะกินแล้วนะครับหนึ่ง สองสาม มันก็ถือว่ากินได้นะครับ ไม่ได้แย่รสชาติไม่แย่ครับแต่รสชาติมันก็ไม่ได้ดีนะครับ และต่อมานะครับเราจะกินเกี๊ยวกับแบรนด์นะครับ ผมว่าอันนี้มันแปลกมากเลยผมไม่รู้ผมจะกินได้หรือเปล่า ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจผมนะครับเราจะกินแล้วนะครับเปิดแบรนด์เลย มันจะเป็นยังไงครับ ใส่เกี๊ยวนะครับ ไม่ใช่สิใส่แผ่นนะครับ แล้วก็ใส่เกี๊ยวนะครับ
คนนี้ครับอย่าไปทำตามเด็ดขาดเลยนะครับน้องๆหนูๆครับท่านผู้ชมให้ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับไม่ใช่ให้ไปทำตามนะครับเพราะที่ผมมาทำวันนี้ผมอยากให้ทุกคนรู้ครับว่าถ้าเรากินของเป็นเป็ดไปนั้นเราจะเจ็บท้องไหมคิดว่าเป็นจิ๊กโฉวแล้วกันนะครับ
เอาเลยนะครับ เนี่ยครับเกี๊ยวกับแบนนะครับหนึ่งสองสาม ทุกคน กินไม่ได้นะครับอย่าไปกินนะครับ กินไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับทุกคน เราจะกินแซนด์วิชกับ ลุ้นนะสิลุ้นนะสิกับ นมเปรี้ยวนะครับ
เรามาเริ่มกันเลยครับเราก็ใส่นมเปรี้ยวลงไปนะครับ แล้วก็ใส่แฮมลงไปนะครับ นี่นะครับเราไม่กินนะครับเราจะไม่กินแยกครับเราจะกินรวมครับเพราะว่าเรายังไม่เคยกินนะครับดูนะครับทุกคนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
กินดีไหมนะ จะให้ผมกินหรือเปล่าครับทุกคนถ้ากินแล้วกดไลค์รัวๆนะครับ นับ1 ถึง 3นะครับหนึ่งสองสามเอาเลยนะครับ
แล้วก็เคยกินอะไรหมากฝรั่งไหมรสมิ้นท์อ่ะ เคย คล้ายๆเลย รสชาติเดียวกันเลย
กินได้ครับกินได้พอกินได้ครับ ก็ต่อมานะครับก็กินแซนด์วิชกับเต้าส่วนนะครับทุกคน นี่นะครับเราก็ใส่แซนด์วิชลงไปใน ที่ผสมของเรานะครับ
Bigger.
<laughs> แล้วก็ใส่เต้าส่วนลงไปนะครับ ไม่ใช่เต้าส่วนสิ เต้าส่วนโอ้ตากล้องนี่มั่วนะตากล้องเนี่ย เดี๋ยว ระวังไว้ตากล้อง นะครับเราก็จะกินนะครับ นับหนึ่งถึงสามนะครับหนึ่งสองสามเอาเลยนะครับ มันจะคล้ายๆ กินขนมปังกับนมนะครับ รสชาติเดียวกันเลยนะครับ ก็กินได้นะครับ มันก็ไม่ได้รสชาติแย่จะว่าแย่ก็ไม่แย่ครับจะว่าดีก็ไม่ดีนะครับแล้วก็กินได้นะครับ ก็นะครับทุกคนต่อมานะครับเราก็จะกิน เป๊ปซี่กับน้ำโค้กนะครับไม่ใช่สิ ผมนี่พูดผิดจังเลย มึงนี่ไม่ดีเลยนะจ๊อบเราจะกินแฮมกับเป๊ปซี่นะครับ นั่นแน่ทุกคนจะรู้ไหมว่ามันกินได้ไหมผมจะลองให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็เอาแฮมนะครับ ใส่แก้วลงไปแล้วก็ เปิดเป๊ปซี่นะครับ แก๊สเขาแรงจริงๆให้ตายสิทุกคน ทุกคนดูนะครับแล้วก็ใส่น้ำโค้กลงไปนะครับ ย้ำนะครับน้องๆหนูๆนะครับอย่าไปทำตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าจะกินต้องขออนุญาตพ่อแม่ก่อนนะครับ นะครับ
มึงขอแล้วเหรอ
ไม่ครับผมบรรลุนิติภาวะแล้วครับ1 2 3นะครับ มันก็กินได้นะครับ กินได้จริงครับ กินได้นะครับทุกคนกินได้ผมว่ามันกินได้ นั่นแหละครับ ก็กินได้ครับทุกคน และสุดท้ายนะครับเราก็จะมากิน ทั้งหมดนี้รวมกันเลยนะครับทุกคน ทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงผมก็อยากรู้เหมือนกันเราเริ่มกันเลยครับเราใส่ นมเปรี้ยวนะครับ ลอดช่องสิงคโปร์ เราเอาตอนด้วยนะ <laughs> ครับ <laughs> เราตอนด้วย แล้วก็เราจะเอาน้ำโค้กด้วยนะครับ นี่ <laughs> ทุกคนว่าผมสุดยอดผมว่าผมสุดยอดนะครับ แล้วก็จะใส่ ขาไก่ลงไปนะครับ คนๆนะครับทุกคน เราจะเริ่มกินกันเลยนะครับ 1 2 3มันก็พอกินได้นะครับทุกคน โคตรอร่อย โคตรอร่อยทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากแนะนำน้องๆหนูๆว่าอย่าไปทำตามนะครับคลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อให้ทุกคนรู้ว่า สิ่งที่เราเก็บมานั้นมันจะกินรวมกันได้หรือไม่ ห้ามทำตามเด็ดขาดครับเน้นครับห้ามทำตามเด็ดขาด สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ๊อบดูดซ่วมด้วยนะครับอยู่กับช่องจ๊อบระเบิดส้วมนะครับช่องจ๊อบระเบิดส้วมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ๊อบดูดส้วมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอไปเข้าห้องน้ำผมไม่ไหวแล้วผมไปดีกว่า
จ๊อบมึงยังปวดฉี่
เดี๋ยว จะเสร็จแล้ว
เร็ว
จะเสร็จแล้ว
มึงยัง
ใจเย็นๆใจเย็นๆจะเสร็จแล้วท้องเสีย
มึงยังมามึงยังมา
ไปกินอาหารรวมกันแล้วมันท้องเสียเนี่ย
Action.
ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปล่าไก่กันนะครับ ทุกคนต้องเงียบๆนะครับเดี๋ยวไก่ตกใจ ไปกันเลยครับ